วันนี้พามาดูนะครับ ชุดแม่ริม ชุดนี้ครับ แม่จ่ายลูกมีผลงาน ลูกสาวเจ้าหลังเขาธิดาสวรรค์ครับ จากเพชรนำโชค แม่ธิดาเทพ เข้าผสมกับลูกชายเจ้าโชคชัย โชคชัยศักริน เทากองบินซุปเปอร์แมน VIP นะครับ สโลแน่นอนครับ แม่พันธุ์บึกๆครับ แม่นี้จ่ายลูกมีผลงานแล้วนะครับ ผสมออกมาลูกไม่เคยเหลือนะครับ สายเดียวกับเจ้าฉลามขาวเพชรนำโชคครับ ฉลามขาวก็เป็นแม่หลังเขาธิดาสวรรค์ครับ ฉลามขาวฉลามดำ ไม่พลาดแน่นอนครับชุดนี้ โชคชัยบวกธิดาเทพ หลังเขาธิดาสวรรค์นะครับ แม่หนึ่งฟักแล้วนะครับ แม่นี้เป็นลูกสาว เจ้าโชคมงคล แชมป์เงินล้านสองสมัยนะครับ จากเพชรนำโชคนะครับ โชคมงคลบวกแม่แดงนะครับ กำลังฟักนะครับ อีกไม่นานได้เห็นแน่นอนครับ มีแต่ระดับเกรดซุปเปอร์ VIP นะครับ โชคมงคลแม่แดง จากเพชรนำโชคครับ ชุดนี้มี 8 ใบนะครับ พ่อเป็นลูกชายโชคชัยนะครับ แม่ลูกสาวโชคมงคลแม่แดงครับ แม่นี่นะครับซุปเปอร์ VIP เลยครับ ลูกสาว เจ้าเทามังกรนะครับ จากเพชรนำโชค เทามังกรแม่แดงนะครับซุปเปอร์ VIP จ่ายลูกสวยมากนะครับ แต่ละตัว สุดๆครับ เป็นแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกสวยมากอีกตัวหนึ่งนะครับ ของเรา ดูลูกแต่ละตัวครับ ชุดนี้ผสมกับลูกชายเจ้าโชคชัยนะครับ โชคชัยสกรินเทากวางบินซุปเปอร์แมน VIP นะครับ พ่อพันธุ์หลักของเรา ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวของฟาร์มครับ ใช้ทำพ่อพันธุ์ตอนนี้ ชุดนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ เทามังกรแม่แดง เพชรนำโชคครับ อภินันทนาการจากเสี่ยเปิ้ลครับ เพชรนำโชค นำเข้ามาเพื่อการพัฒนา คอกต่อไปน่าจะส่งไปฝากผสมเจ้ายอดวิชานะครับ เพชรนำโชคฝากติดตามด้วยครับ จ่ายลูกสวยขนาดนี้ สุดๆ ตัวนี้นำเข้ามา เพื่อทำแม่พันธุ์นะครับ นี่คือลูกสาวเจ้ายอดวิชานะครับ แชมป์2 ล้าน 2ค่าตัว 3 ล้านจากเพชรนำโชคครับ ยอดวิชา เทามังกร ทับทิมกรอบนะครับ สุดสายเลยครับแม่นี้นำเข้ามาเพื่อการพัฒนานะครับ ฝากติดตามแม่นี้ อีกแม่นะครับยังเด็กอยู่อีกอนาคตยาวไกลครับ สวยครับ ลูกสาวเจ้ายอดวิชา หนึ่งเดียวครับ พม่าในดงเชิง จากเสี่ยโอชัยยันฟาร์มนะครับ ลูกชายเจ้านครหลวงนะครับ นครหลวงเรือรบเยีย300,000นะครับ สุดหล่อนะครับหล่อจัดครับ พม่าในดงเชิง ไม่น่าพลาดนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม